ครับวันนี้มาเที่ยวตลาดน้ำพัทยา หลังจากที่ โดด อบรมมานะครับ มีแต่ภาษา เกาหลีภาษาญี่ปุ่น มันรับแขกอะไรก็ไม่รู้
นี่แหละ ก็ไม่กล้าเสี่ยงกับคนหน้าตาดีไง
โลกจะแตก แต่ตู้ยายหน่อยแตกแล้ว
ก็เลยไม่กล้าเสี่ยง ไม่ต้องครับผมใช้แบงค์ร้อยแบงค์พันครับแบงค์20ไม่ต้องครับ
จะมาแต่เสาไป
นี่แบบมองผ่านมานำไม่ได้ อ้าว แล้วพวกนั้นไปไหนกันล่ะ กลับบ้านว่าไม่หนาวเลย โอ้โหที่บ้านหนาวก็หนาวยังจะกลับบ้าน
เอง เมื่อกี้เนื้อจระเข้ เนื้อจระเข้
เดี๋ยวนี้แบบก็หมด
นี่วิชามาเต็ม
ทำไมไม่ถ่ายเฉพาะรูปเดี๋ยวชาร์จมันแบบมันหมดกล้องมันก็ไม่มี
สัก3 นาที กินก๋วยเตี๋ยว